ปอปอและถึง
ฉิงฉิงป้องป้องฉิงอ่ะแล้วมีอะไรอีก
จรวด
ดาร์จรวดเหรอเขาเรียกเอ่ออะไรนะปักปักกระเป้าอ่ะเขาเรียกอะไรปลาเป้าอ่ะ
จรวด เจ็บได้เจ็บปวด
<laughs> เจ็บตูดอ่ะอ่ะต่อไปมีอะไรอีก
มีมีแหลมแดะ
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกอันไหนอีก
เหมือนเหมือนจรวดเลยอ่ะเหมือนจรวดเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้อะไร
โทรศัพท์ฮัลโหล
โฟนมีตัวอะไรมั่ง
ฮัลโหล
ฮัลโหลมีตัวอะไรมั่งอ่านสิมีตัวอะไรมั่ง
P S O N E
อ่านว่า
โทรศัพท์
โฟนโทรศัพท์อ่ะต่อไป อันไหนอีก
อันอันนี้ A
A N มดมีตัวอะไรมั่ง
N หมด E เอา E ได้เจอ A
เจอ A แล้วอ้าวเอา
แหละ A
A มาใส่ซิ
โอ้ยเจอ A อีกแล้ว
เขาเอาตัวเดียวลูกในนี้ก็เอา A ตัวเดียวครับ
เอานี่
อ่ะ A A แล้วอะไร
A แล้ว B
A แล้วตัวต่อไปตัวอะไรครับ
M N
N หา N ที่ใครเห็น N มั่ง N A N ตัวต่อไปอะไรครับ
T
T ใครเห็น T มั่ง
T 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 T
T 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 เห็น T ไหม
ไม่เห็น T
เอานิ้วเขี่ย
เลย
T ไปเมื่อกี้แม่เห็นอยู่นิ้วเขี่ยทิ้งเฉยเลย เนี่ยมันมีตั้งสองตัวตัว T อ่ะเห็นยัง
อย่างอ้อยเจอแล้ว
อ่า A N มดอ่า ตัว T อ่ามาใส่ซิ มีตัวอะไรมั่งมดอ่ะ
A N T
อ่านว่า
หมูแอนหมด
เก่งมาก